ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน สิ่งที่จิตอาสาสมัคร อาสาลงมาทำจริงๆ มิติที่ 9 สภาอาร์คทูเรียน จัดทำโดยแดเนียล สแครนตัน ทักทาย เราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราสังเกตเห็นว่ามีพวกคุณกี่คนที่บนโลกนี้เป็นพยานต่อตัวคุณเองและคนอื่นๆ ในชีวิตของคุณโดยไม่ต้องรีบด่วนตัดสิน และเราต้องการให้คุณรู้ว่านี่เป็นสัญญาณที่ยิ่งใหญ่ของวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ เมื่อใดก็ตามที่คุณต่อต้าน ปฏิกิริยาตัดสินที่ฉุนเฉียว คุณกำลังเติบโตและพัฒนา และเนื่องจากคุณไม่ได้เลือกวิจารณญาณ คุณจึงเลือกความเห็นอกเห็นใจ หรืออย่างน้อยก็ยอมรับ เราต้องการให้คุณรู้ว่ามีพลังที่ยิ่งใหญ่ ในการเพียงยอมรับตัวเองในแบบที่คุณเป็น ยอมรับผู้อื่นในแบบที่เป็น และยอมรับโลกอย่างที่มันเป็น เมื่อคุณสร้างสันติภาพกับตัวเองและผู้อื่นแล้ว คุณก็ตัดสินใจได้ดีขึ้น คุณสามารถใช้เจตจำนงเสรีอิสระของคุณ เพื่อเคลื่อนไปสู่แสงสว่างได้ แต่คุณไม่เคยเคลื่อนไปสู่แสงสว่าง ในขณะเดียวกัน ก็ประณามความมืดไปพร้อมๆกัน มันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณสามารถรับรู้ความมืดได้ และเลือกที่จะเป็นแสงสว่างที่อยู่ตรงหน้ามัน และนั่นคือสิ่งที่เราแนะนำให้คุณทำ แต่คุณไม่จำเป็นต้องประณามใคร หรืออะไรก็ตาม เพื่อที่จะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็เป็นความโล่งใจ จากนั้นคุณมีอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเอง โดยไม่ต้องตัดสินตัวเอง และคุณพร้อมที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น นั่นเป็นกระบวนการทางธรรมชาติ และคุณสามารถขัดขวางกระบวนการนั้นได้จริงๆ เท่านั้น ความเร่งของมันอยู่ที่การปล่อยวาง หากคุณกำลังมองหาที่จะเติบโตและพัฒนาฝ่ายวิญญาณ เพียงแค่ละทิ้งทุกสิ่งที่รู้สึกไม่เหมาะกับคุณ ที่ให้ความรู้สึกหนักหนา ที่รู้สึกว่ามันไม่สอดคล้องกับความจริง ว่าคุณเป็นใครจริงๆ มันจะง่ายกว่ามาก ที่จะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเอง เมื่อคุณเต็มใจทำสิ่งนั้นเพื่อผู้อื่นเป็นครั้งแรก ดังนั้นสิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับสิ่งที่เราเห็นบนโลกนี้ เวลานี้ก็คือ เรามีแนวโน้มน้อยลงที่จะชี้นิ้ว กล่าวโทษ และคิดทฤษฎีสมคบคิด อันชาญฉลาด และเราเห็นความเต็มใจมากขึ้น เพียงที่จะนั่งอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ และแม้กระทั่งความเต็มใจ ที่จะมอบความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ สัตว์ และสรรพชีวิตในอาณาจักรพืชด้วย นี่คือความสามัคคีที่คุณต้องการสัมผัส และจิตสำนึกแห่งความสามัคคี คือความจริงใจในตัวตนของคุณ และดังนั้น คุณอาจจะก้าวไปสู่มันด้วยความเต็มใจ ตั้งใจ และแม้กระทั่งด้วยความกระตือรือร้นในการมุ่งหน้ากลับบ้าน ตัวคุณที่แท้จริงก็คือ ตัวคุณทั้งหมด และตัวคุณทั้งหมดก็รวมถึงทุกส่วนในจักรวาลนี้ด้วย และคุณในฐานะผู้ตื่นตัวแล้ว ในฐานะกลุ่มตื่นรู้ สามารถแสดงให้ผู้อื่นเห็นทางได้ และนั่นคือสิ่งที่คุณอาสาทำ คุณไม่เคยพูดว่า ฉันจะออกไป ชี้ให้เห็นความมืดทั้งหมด ประณามมัน และตรวจสอบให้แน่ใจว่า ผู้กระทำความผิดทั้งหมดจะถูกกำจัดไปตลอดชีวิต หรือแย่กว่านั้น นั่นเป็นเกมโลกเก่าแบบสามมิติที่คุณจะเล่น และคุณรู้ว่าคุณต้องเข้าไปพัวพันกับมิติที่3ก่อน จะตัดสินใจออกจากระดับจิตสำนึกนั้น และนั่นคือสิ่งที่กลุ่มตื่นรู้ และจิตอาสาสมัครกำลังทำอยู่ตอนนี้ คุณกำลังนำทางไปสู่โลกใหม่ และเราเห็นมัน และคนอื่นๆ เหมือนเราก็เห็นมัน และเราทุกคนภูมิใจในตัวคุณอย่างยิ่ง เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ แปลโดย Boos Day อ่านโดย Wan freedom life ขอบคุณค่ะ